ครับ อยู่กับแคทครับ323ครับ D2GC ครับ4สูบเทอร์โบคู่ครับตัวนี้ อยู่กับรถพ่วงครับ กำลังเกลี่ยดินอยู่ครับ เนี่ยหน้างานเซโมนะครับแต่พอดี รถพ่วงก็เขาเอาแบคโฮมารับเองฮะมาช่วยรับพูดง่ายๆเพราะรถแบคโฮผมเอง กับเซโมนั้นแบคโฮมันเล็กครับ120มันเล็กไป เขาก็เลยเอารถเขามาเองครับ เวลาดันเดินเข็นเขินมันจะง่ายครับ นี่ครับดูครับ323 D2GC ครับแล้วก็306ครับ นี่ฮะรถแรงๆครับ มาแล้วครับ เป็นหัวนอกครับ12ล้อ โอ้โหยุบครับยุบครับยุบครับ โอ้โห น่วมครับ แคทจอมพลังดันครับโอ้โหแรงจริงครับแล้วต้องดันขึ้นเลย โอ้แน่นอนครับแรงครับ คันนี้เกียร์ตันด้วย เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องอะไรอ่ะ
WG
6WG
ใหญ่กว่าคันเทรลเลอร์เอากับคันเทรลเลอร์ของพี่กบไปแหละแต่ว่าแรงม้าเยอะกว่า
6WG มี F มี G
มี A พี่กบก็ A ไหมอะ A F G อันนี้ G
G ก็คือพอ G ตัวนี้ก็จะเป็น6 UZ แล้ว
G เนี่ยสุดที่สุดของความแรงสุดที่สุดแล้ว
อ่ะ
ตัวยกลูกอะ
แล้วก็ไป 6 UZ 306
ตัวเนี้ยมาพร้อมโป๊กอยู่แค่
อ๋อเหรออ๋อ
นี่ก็พวกปีแบบ
อ๋อ อันนี้ปั๊มสาย คอมเหรออ๋อ นี่ครับ 6WG ครับ ถามถ่ายแล้วโหแรงมากครับ แรงกว่า 6UZ ครับโอ้โหแน่นอนครับควันไม่มีเลย เดี๋ยวดูโดดนะครับ แต่กี้ขึ้นนิ่มๆเลย โอ้โห โอ้สับระเบิดครับ โอ้โหแน่นอนครับ โยกใหม่ครับ นี่ฮะ วิธีรถดินครับเป็นนี้ครับ น่วมครับผิดรอยไม่ได้ครับถ้าผิดรอยก็ จมครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเบียดกันมาแค่20 เซนเองเข้าได้เฉย เนี่ยเหลื่อมซ้ายไปนี่20 เซนเข้าได้เฉย เนี่ยครับไปแล้วครับไปแล้วครับ แรงจริงครับคันนี้แรงจริงครับ นี่ครับไปแล้วครับ เท่าไหร่เนี่ย38แล้ว400 38แล้ว400เนี่ย โอ้แรงครับ โอ้คันนี้แรงครับ แรงจริงตัว ถังลมลูก บักเอฟเลยครับ ไปแล้วครับ เป็นเครื่อง 6WG นะครับ มี 6WA 6W อะไร 6WA 6WF 6WG ครับบอก 6WG ตอนนี้เครื่องนี้มาพร้อมกับ 6UZ 6UZ ก็คือเครื่องตัวเดียวกับ 360 ครับ เครื่องเดียวกับ 360 ตรงรุ่นบ้านเรา อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ก็ถามพี่เจ้าของรถเขา ถังลมใหญ่มากครับ บักเอฟเลยครับ ใหญ่จริงๆถังลม แต่อยู่ตรงนี้มันเรียบร้อยดีนะ ไม่ยุ่งยาก ครับ สับระเบิดเลยครับปุกปักปุกปักเลย ตัวแม่เปล่าแล้วครับ ตัวลูกหนัก นี่ครับ ยกเลย ไปแล้วครับตัวแรงกลับลำแล้ว
เลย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 
เครื่องเงียบมากเลยครับ ปิ๊บเลย ไปได้ดันเลยพี่ดันเลย
หัวโดนไม่โคซ้าย
ห่างห่างห่างไม่โคห่างอยู่ ดันเลยค่อยดันไปเลย พ้นป่ะพ้นแมคโครป่ะ เป็นไงครับ <laughs> มีหอกระจายเสียงด้วย แน่นอนแน่นอนนี่ครับ รถพ่วงก็เป็นยังไงครับ จะกลับลำทีก็ยากครับหน้างานมันยังแคบอยู่ครับ หน้างานมันยังไม่ว่าง ติดสายไฟครับสายไฟเกี่ยวสายไฟขาดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องต่อสายไฟ รอช่างไฟมาต่อครับ อ้าวโอเคครับพี่เพื่อนยังไงผสมโคต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดู รถคลาสสิกครับแต่วางเครื่องแรงเหลือเกินคันนี้ โอเคครับยังไงผสมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับครับ หน้างานถมดินครับ นี่ครับ เอาแคทมาช่วยตัวครับ ก็เป็นชุดของรถพ่วงเนาะก็ เขา คิดค่าเกียร์คือค่ารับอะค่ารับคิวละ10 บาทครับคิดเพิ่มไปกับรถพ่วงเนาะคิว10 บาท ว่า เป็นซีแลคครับซีแลคสวยๆ ครับ อยู่กับแคทด้วยครับโน่นครับแคท323 D2GC ครับก็เดี๋ยว ตอนบ่ายผมก็จะย้ายแล้วครับเดี๋ยวแปะมือให้ทางแคทเขารับดินต่อครับเดี๋ยวพอดีจะย้ายไปอีกหน้างานหนึ่งตอนนี้ก็ ทาง ทีมงานของผม กับเสียวิทยามีหลายอยู่นะหลายหน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวไปลงหน้าดินอีกเลยอีก ตอนนี้มีเข้ามาหลายแปลงพอสมควรครับ มีเรื่อยๆครับงานเริ่มเข้ามาแล้วครับเข้ามาเยอะแล้ว นี่ครับงานถม1 ไร่ครับสูง2 เมตรนะครับ ตอนนี้แคทตรงนู้นก็ได้ทำการเคลียร์ลิงลงดินอยู่ด้านโน้นครับลงได้ครึ่งแปลงครับ ตรงนี้ก็ที่ตักให้เสโมไปข้างนอก เดี๋ยวช่วงบ่ายผมก็จะย้ายครับอย่างที่บอกจะย้ายไปอีกแปลงหนึ่ง มีหลายแปลงครับ เดี๋ยวไปเดินดู สีแดงสวยครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ทำร้านชั้นแรกไปก่อนครับ ขึ้น2 ชั้นครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะปูชั้นแรกไปก่อนปูชั้นแรกเต็มไปก่อน เต็มเปิดไปถึงนู่นก่อน แล้วค่อยขึ้นชั้น2ครับ เนี่ยส่วนดินหน้าดินเราก็จะตักแซมข้างไว้ครับเผื่อปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบุงกีอยู่นี่ <laughs> นี่ครับหน้างาน โอเคครับเดี๋ยวยังไงบุญส่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็คงกลับมาเก็บงานอีกครับเดี๋ยวไปดูหน้างานใหม่กันสวัสดีครับผม